ดังไฟพี่น้อง ดังไฟดึงเขาเนาะ ดึงเขายามแรงพี่น้อง อยู่ที่เฮือนครัวพี่น้องบ้านนอกบ้านนา <laughs> จะได้สิพาไปชมสวนพี่น้องสวนอ่าอ่า แก้วมังกรของบจิตเองนะตอนนี้กลับพามาดังไฟก่อน แล้วบจิตข้างหดเขาแล้วจะ ไป พาชมอ่าสวนมังกรพี่น้องอยู่ที่เฮือนของบจิตเองนะพี่น้องเนาะ ข้างหดเขาแล้วพี่น้องเรียบร้อยนะหนึ่งเขายามแรงครับพี่น้อง จะได้สิพาพี่น้องออกไปชมสวนพี่น้อง สวนแก้วมังกรของบจิตเองนะพี่น้องเนาะ ด้านด้านนอกด้านนอกด้านหลัง ในมื้อนี้นั่นเองพี่น้อง ต้นแก้วมังกรพี่น้อง แต่ละปียามนี้อาจจะเป็นหมากพี่น้องเป็นเริ่มเป็นดอกเนาะแต่ว่าปีนี้ยังบ่เห็น สำหรับเครือ กกมังกรของบจิตนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ยกะข้างกับบ่งามไปดอก <laughs> บรรยากาศอยู่สวนพี่น้อง สวนยามฝนเนาะ ท่านี้ก็มีพี่น้องสวนจะเป็นสวนผัก สวนหญ้าสวนดอกไม้ต่างๆหมักบวบหมักบัวมีมีเบิดพี่น้อง ดอกไม้ก็มีพี่น้อง แต่ผักก็อยากกันนิดหนึ่งช่วงนี้เนาะ อยากหมดละ ฝนตกมามันอยากอันนั้นนิดหนึ่งพี่น้อง ฝนตกแล้วมัน หญ้าขึ้นหลายนะ บรรยากาศพี่น้องกะเพราก็มีได้พี่น้องเด็กกะเพรา ต้นบะฮุงกันนี่เนาะเป็นบะฮุงผูซับต้นเป็น เธอน่าจะเป็นบะฮุงแม่แต่เป็นบะฮุงผูซับพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องบะฮุงเนาะ ที่ข้าวได้คือก็บะฮุงพี่น้องปลูกไว้ กิน ตำบักหุ่ง เนาะทุกคนนะ ได้เห็ดมามีพี่น้อง เป็นเห็ดตีนแหะนะเนาะเห็ดใหญ่ จะมา จะมาแกงเรียกว่าปีกป่นนี่แหละเนาะเป็นเห็ดตีนแหะเนาะเห็ดน้อยเห็ดใหญ่ปนกันไป เห็ดเถาแล้วยังไงจะเจอ เจอแถวแคมเพื่อนแล้วพี่น้อง นี่จะมา อย่างไปสวนเมื่อกี้เราเห็นพี่น้องเนาะเห็นเห็นเห็ด ก็เลยจะเอามาเห็ดป่นเนาะปิ้งป่น ป่นเห็ดในวันนี้เนาะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่น้อง เราสวนกันนี่บ่ได้เฮ็ดซะเนาะก็เลยว่าจะเอามาปิ้งป่น ป่นเห็ดตีนแหดพี่น้อง ปิ้งแล้วก็จะมาป่นฮะ เป็นอาหารแรงเนาะ แล้วแรงไปอีกคาบหนึ่งวันนี้ทุกคนอยู่เฮือนครัวทุกคนคือเก่าเด้อทุกคน ชีวิต อยู่บ้านอยู่เรือนชีวิตแบบอินดี้นะทุกคน หนึ่งเขากำลังจะชุกพี่น้องกำลังขึ้นอายนะ อายทวนๆแล้วกันเดี๋ยวเนาะ หนึ่งเขา ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียว คนลาวจะชอบกินข้าวเหนียวจะกินทานข้าวเหนียวเป็นหลักพี่น้อง วิถีชีวิตของคนลาวนะพี่น้องเนาะ จะปิ้งเห็ดพี่น้องเนาะจะมาเอาปิ้ง ปิ้งป่นพี่น้องว่าไงซะเนาะหรือว่าย่างแล้วมาตำเห็ดแจ่วนะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเนาะ ปิ้งเห็ด ตอนนี้ก็กำลังย่างอยู่พี่น้อง อืมกำลังย่างกำลังเสียบไม้แล้วย่างดอกใหญ่ก็บ่ยากเสียบไม้พี่น้อง ย่างเข้าไปพี่น้องเนาะอาหารแลง อาหารพื้นบ้านพี่น้อง ชีวิตแบบอินดี้ อินดี้อินดี้นะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติ ปิ้งเห็ดอยู่นะพี่น้องเนาะ ปิ้งเห็ดหรือว่าย่างเห็ด ป่น ป่นเป็นอาหารแลงพี่น้อง <laughs> นะพี่น้องกำลังย่างอยู่ หอมมันตัวนี้ก็เริ่มหอมมาแล้วพี่น้องหอมมันกำลังสิเริ่มสุก เรียบร้อยพี่น้องตำเห็ด เอ้ยตำเห็ดหรือว่าป่นเห็ดเองนะ <laughs> เรียบร้อยแล้วกำลังจะลงมือมีหน่อไม้ต้มพร้อมพี่น้อง หน่อไม้ต้มในนึงนะ แล้วก็มีป่นเห็ดนะวันนี้อาหารแลงของ บ่จิตมาพี่น้องมา ทานข้าวแลงนำกัน เกลือเป็ดพี่น้องหลังจากว่าที่ อ่ามาแต่เฮือนเนาะ ออกมาเฮือนแล้วก็ กลับมาที่ห้องพักบาดพี่น้อง หลังจากกลับมาที่ห้องพักแล้วก็มาเกลือเป็ดนั่นเอง เกลือเป็ดเหมือนเดิมนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปประจำวันอยู่ที่ช่อง YouTube นะพี่น้องเนาะ ผมมีอย่างไรพี่น้อง คลิปวิถีชีวิตประจำวันของบ่จิตนั่นเอง วิถีชีวิตแบบอินดี้นะพี่น้องขอบมุขขอบใจทุกๆการ ติดตามรับชมของพี่น้องเบิดทุกคนในมื้อนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้สิได้จบคลิป ในมื้อนี้เพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมพี่น้องพี่น้องท่านที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้จิตในการในคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ชีได้จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย